ร้อยที่ 1 กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ 31 ได้เข้าร่วมพิธีเปิดป้ายสื่อความหมายกำแพงเมืองคูเมือง เมืองดงแม่นางเมือง ตำบลเจริญผล และตำบลตาสัง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ และมีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างกรมธนารักษ์กับองค์การบริหารเจริญผลและตาสัง โดยมีนายปรีชามงคลหัตถี ที่ปรึกษาด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เป็นตัวแทนอธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายอภิสันต์สง่าศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ให้การต้อนรับ และหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอบรรพตพิสัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมมือกันให้การต้อนรับ โดยมีการออกร้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ และภายในงานมีกิจกรรมหลายอย่างเช่น การรำสมัยต่างๆ มีประชาชนให้ความสนใจร่วมงานกันอย่างมากมาย